สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกๆ ท่านนะครับ ทุกคนนะครับเด้อ วันนี้ก็มาถ่ายบรรยากาศท่งนาให้เบิ่งครับ ยาม 4 โมงแลงแล้วตอนนี้ครับ นี่ครับ บรรยากาศเนาะให้เบิ่งครับ คลิปนี้ครับ เบิ่งบรรยากาศครับ บ่มีหยังหลายครับคลิปนี้ ถ่ายให้เบิ่งเนาะ บรรยากาศบ้านนอกเฮาครับ ครับ ตอนนี้ก็ข้าวกำลังออกฮวงแล้วครับ ส่วนนี้ก็ปลายเดือนกันยาแล้วเนาะครับเนาะ ส่วนมากก็ข้าว กข 15 นี่ครับ ข้าวน้อยก็เริ่มถอกแล้วครับ นี่ เริ่มออกฮวงแล้วเนาะครับเนาะ นี่บรรยากาศครับ ข้าวออกฮวงแล้วนี่ครับ ข้าวออกฮวงครับ บรรยากาศครับ นี่ก็มากับลูกสาวครับ สวัสดีค่ะ ให้น้องหมิวเร็ว ครับ บรรยากาศทุ่งนาครับ ไปเดินไปดูน้ำไหลลูก ครับ ลูกสาว เดี๋ยวมาเบิ่งน้ำไหล เอาเดินดีๆ เดินดีๆ ไม่ อย่าไปลงสิ มันลึกนะตรงนั้น นี่ครับ เสียงน้ำไหลตามร่องกันแทนานะครับเนาะ นี่ครับ บรรยากาศบ้านนอกเฮาครับ คันเอาผ้ายางปูไว้จั่งซี้ก็กันแทสิบ่ขาดนะครับ เป็นฝายน้ำล้นได้ครับ ผมก็สิเอาผ้ายางมาปูไว้ แล้วก็ให้น้ำเพิ่นผ่านไป กันแทก็บ่พังครับ นี่ครับ เพราะว่านาผืนนี้มันเป็นขั้นบันไดครับ น้ำมันสิมาจากฝั่งทางพู้น ลงมานี่ ผ่านนี่ ก็สิลงไปพู้น เป็นขั้นบันไดลงไปหาคลองอีสานเขียว คันบ่เฮ็ดแบบนี้ไว้ ขาด กันแทขาดครับ ก็ต้องเฮ็ดระดับให้เพิ่นล้นไปนะครับเนาะ แล้วก็ อันนี้ก็ฟ้ามืดมาแล้วครับ ปูน ฝากติดตามมาเด้อครับเด้อ ฝากติดตามเป็นกำลังแรงใจให้แหน่ครับ กับยูทูบช่องนี้นะครับเนาะ ช่องทิพวรรณ กิ่งวงศานะครับ พ้อกันคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ